กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับนักโทษต่างชาตินะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งสอบถามมาว่านักโทษต่างชาติเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับเขามีสิทธิประโยชน์หรือว่าสิทธิพิเศษอะไรนะครับมากกว่านักโทษทั่วๆไปหรือไม่นะครับมาฟังกันเลยในคลิปนี้นะครับสำหรับนักโทษต่างชาติเนี่ยต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มาใช้แรงงานนะครับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรนะครับรวมถึงพม่านะครับนะ สามประเทศหลักๆนี้นะครับเวลาเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับจะใช้ชีวิตเหมือนนักโทษปกติทั่วๆไปเลยยิ่งคนไหนไม่ได้ภาษานะครับก็จะไปทำงานอยู่โยธาแดนนะครับคอยตักขี้ตักเยี่ยวนะหรือคอยขัดตะไคร่น้ำนะครับนะตามร่องน้ำคอยเก็บขยะแต่ถ้าคนไหนได้ภาษานะครับก็จะขึ้นกองงานนะครับไปเย็บอวนไปเย็บรองเท้าก็ว่ากันไปนะครับนะแต่จะใช้ชีวิตเหมือนกับนักโทษไทยปกติทั่วๆไปนะทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่สองนะครับนะกลุ่มนี้จะเป็นฝรั่งนะไม่ว่าจะเป็นนะครับยุโรปอเมริกานะครับรวมถึงคนผิวสีนะครับชาวไนจีเรียชาวแคเมรูนนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มนี้จะมีสิทธิพิเศษมากกว่านักโทษทั่วๆไปอยู่นิดนึงใช้คำว่านิดนึงนะครับไม่ได้มากมาย ทีนี้นะครับก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตของนักโทษคนหนึ่งให้ฟังนะครับเป็นนักโทษต่างชาตินะครับมาฟังกันเลยนะครับคนคนนี้ชื่อว่าโทนี่นะครับเป็นชาวไนจีเรียนะครับนะโทนี่เข้ามาในเมืองไทยนะครับเขามีอาชีพเป็นนักกีฬานะทีนี้หลังจากนั้นนะครับเขาได้ผันตัวเองนะครับจากนักกีฬาเป็นนักเดินยานะครับนะอาชีพของโทนี่ก็คือนะครับหายาไปให้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่ต้องการปาร์ตี้ต้องการยาเสพติดโดยโทนี่เนี่ยรับเป็นคนเดินให้นะครับนะก็จะได้ค่าจ้างจากกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่ไหว้วานโทนี่นะครับโทนี่ก็จะหากินโดยวิธีนี้นะครับนะ โทนี่ก็โลดแล่นอยู่ในเส้นทางของนักเดินยานะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักในกลุ่มเพื่อนๆที่ต้องการปาร์ตี้นะครับต้องการยาเสพติดนะครับอยู่แถวชลบุรีอยู่แถวระยองนะครับนะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็จะไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับโทนี่ก็จะเป็นคนจัดหานะครับไม่ว่าจะเป็นยาเคยาอียาไอนะซึ่งคนผิวสีบางกลุ่มเนี่ยเขาจะเล่นยาไอนะครับนะโทนี่ก็ทำงานของโทนี่ไปเรื่อยๆนะครับนะก็มีรายได้พอเลี้ยงตัวเองได้จากการขายยาจากการเดินยานะครับนะ ทีนี้นะครับจุดจบของโทนี่ก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อโทนี่ไปรู้จักเด็กเอ็นนะครับซึ่งเวลาเขาจัดปาร์ตี้นะครับเขาก็จะจ้างนะครับเด็กเอ็นซึ่งเป็นคนไทยนะครับมาเต้นมาชงเหล้านะครับบางคนก็มีแฝงขายบริการนะครับนะมาในปาร์ตี้นะครับสร้างสีสันสร้างความสนุกอ่าโทนี่ก็ไปรู้จักผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งมารับจ้างเป็นเด็กเอ็นนะครับอยู่ในปาร์ตี้นะครับทีนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับก็บอกว่าเขาสามารถนะครับหาลูกค้าให้โทนี่ได้นะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับชาวยุโรปนะซึ่งต้องการยาเสพติดเหมือนกันนะหลังจากนั้นโทนี่ก็ติดต่อพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับนะซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ซื้อยาจากโทนี่จริงๆนะครับนะ ซึ่งโทนี่มารู้ทีหลังนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นสายตำรวจเนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้เคยถูกจับก่อนหน้านี้นะครับเวลาตำรวจเขาไปทลายนะครับปาร์ตี้ต่างๆเขาไปบุกจับปาร์ตี้ต่างๆเขาจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่เขาปล่อยมานะตรวจเจอสารตรวจเจออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะปล่อยมาแล้วก็ให้หางานให้ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับคือคนในกลุ่มนั้นนะครับนะเป็นคนที่คอยเป็นสายให้ตำรวจคอยเป็นนางนกต่อให้กับตำรวจนะครับนะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะครับตำรวจเขาให้หางานให้นะครับนะหวยก็เลยมาออกที่โทนี่นะครับผู้หญิงคนนี้สั่งยาจากโทนี่นะครับเป็นยาไอซ์นะครับ ยี่สิบห้า จี บอกว่า จะมีปาร์ตี้ใหญ่ลูกค้าต้องการให้นะครับซื้อยาไอซ์ให้ ยี่สิบห้า จี โทนี่พอได้รับโทรศัพท์นะครับก็รีบจัดหายานะครับนะไปติดต่อกับกลุ่มเอเย่นที่โทนี่รู้จักนะครับแล้วก็นำยา ยี่สิบห้า จี นะครับไปให้ผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่าพอไปถึงที่นัดหมายนะครับตำรวจก็มาปิดล้อมโทนี่นะครับแล้วก็จับตัวโทนี่นะครับโทนี่ก็ถูกแจ้งข้อหานะครับ มียาเสพติดนะครับประเภทหนึ่งไว้เพื่อจำหน่ายนะครับเป็นยาไอซ์ ยี่สิบห้า จี นะครับนะหรือว่า ยี่สิบห้า กรัมนั่นเองนะครับนะ หลังจากโทนี่ถูกจับมานะครับศาลเขาตัดสินให้เขาถูกจำคุกนะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นกฎหมายเก่า ยาไอซ์ ยี่สิบห้า จี ถูกตัดมา ยี่สิบห้า ปีไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับสำหรับชีวิตโทนี่ที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับนะจากคำบอกเล่าของโทนี่นะครับเราก็จะพอนึกภาพออกบางทีเนี่ยเราไปเช่าบ้านเป็นหลังอยู่กับเพื่อนนะครับสิบคนยี่สิบคนทำไมตำรวจถึงรู้ว่าเราอัพยาทั้งทั้งที่นะครับพูลวิลล่าหรือว่าบ้านเช่าลักษณะแบบนี้นะครับมันมีเป็นพันๆหลังมันมีเป็นร้อยๆหลังนะครับเขาไม่ได้สุ่มนะครับมันจะมีคนปักหมุดให้นะครับว่าบ้านหลังนี้เสพยาซึ่งคนกลุ่มนั้นนั่นก็คือคนที่เป็นเด็กเอ็นนะครับรวมถึงนะครับคนที่เราจ้างมานะครับชงเหล้าเพื่อที่จะมาเต้นนะครับนะใน งานปาร์ตี้ของเราคนเหล่านี้บางคนนะครับจะเป็นสายตำรวจนะนี่ก็คือประสบการณ์ที่โทนี่นะครับนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับในเรือนจำได้ฟัง ทีนี้นะครับเนื่องจากว่าโทนี่เนี่ยเป็นนักโทษชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวไนจีเรียเขาก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับที่เราพอจะมองเห็นนะครับแตกต่างจากนักโทษไทยอยู่บ้างนะครับนะมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเยี่ยมนะครับไม่ว่านักโทษชาวต่างชาตินะครับจะอยู่ในชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับอัตราโทษเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเมื่อมีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตมาเยี่ยมนะครับ ต้องออกเยี่ยมได้ตลอดนะครับนะแล้วการเยี่ยมนะครับไม่ใช่การยกหูโทรศัพท์คุยกันนะครับส่วนมากนะครับจะเป็นการนั่งคุยกันนะครับนะไปพบเจอแบบเยี่ยมใกล้ชิดนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเอกสารมาให้กรอกนะครับรวมถึงพูดคุยนะครับเรื่องเกี่ยวกับสิทธินะครับเสรีภาพนะอยากรู้การใช้ชีวิตของนักโทษเหล่านี้นะครับว่าถูกกดขี่ข่มเหงหรือไม่ถูกรังแกหรือไม่นะครับการเยี่ยมแต่ละครั้งนะครับก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าสิบนาทีสิบห้านาทีเหมือนนักโทษไทยนะครับนะนั่งคุยกันยาวๆเลยนี่ก็คือสิทธิประโยชน์อย่างแรกนะครับนะอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือเงินช่วยเหลือนะครับซึ่งอย่างโทนี่นะครับก็จะได้เดือนละ สามพัน บาทนะครับจากสถานทูตนะเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็จะได้เฉพาะนะครับชาวต่างชาติที่เป็นนะครับโซนยุโรปนะอเมริกานะครับนะเป็นฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติที่เป็นผิวสีนะครับถ้ามีสถานทูตอยู่ที่ไทยนะครับส่วนมากก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้แต่ถ้าเป็นพม่าเขมรนะหรือว่านะครับชาวลาวแบบนี้นะครับปล่อยตายเลยนะครับไม่มีสถานทูตใดๆส่งเงินมาให้ทั้งสิ้นนะครับนะดังนั้นมันก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างคนสองกลุ่มนี้นะครับอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือการขึ้นกองงานนะครับคนเหล่านี้จะไม่ขึ้นกองงานนะครับจะไม่ไปนั่งสานแหสานอวนจะไม่ไปนั่งนะครับเย็บรองเท้านะครับคนเหล่านี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาจะปล่อยเหมือนเป็นยอดลอยนะครับอยากทำอะไรก็ทำไปนะครับนะแต่เขาไม่เอาขึ้นไปทำงานเนื่องจากว่านะครับคนเหล่านี้สามารถติดต่อสถานทูตได้นะครับถ้าเอาไปทำงานไปบังคับยอดไปตีไปทำร้ายนะครับคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลกับสถานทูตของเขาทีนี้มันก็จะมีปัญหาระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะมันก็จะทำให้นะครับภาพพจน์ของประเทศไทยนะครับในสายตาของชาวต่างชาติไม่ดีอย่างที่สี่นะครับเมื่อไม่ได้ขึ้นกองงานแล้วคนเหล่านี้ทำงานอะไรนะครับนอกจากจะเป็นยอดลอยยอดเซิงเดินไปเดินมาในแดนแล้วนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมให้คนเหล่านี้ทำนะครับบางคนที่มีความรู้ความสามารถก็สามารถช่วยเหลืองานของเรือนจำได้นะครับนะอย่างเช่นออกไปสอนหนังสือสอนดนตรีสอนศิลปะ ลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าไปเป็นล่ามให้กับทางเรือนจำนะครับแปลเอกสารนะรวมถึงนะครับไปอยู่ในกลุ่มงานกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น To be number one นะครับโครงการฝึกอบรมอาชีพอย่างที่ห้านะครับนั่นก็คือการยืมหนังสือหรือว่าการอ่านหนังสือนะครับคนเหล่านี้นะครับมักจะไปยืมหนังสือมาจากห้องสมุดนะครับแล้วก็เอามาอ่านนะหลายๆเล่มนะครับพูดง่ายๆถ้าขึ้นเรือนนอนเนี่ยก็คือเอาไปหนุนหัวนอนได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยคุณก็จะถูกจำกัดสิทธิ์อย่างที่หกนะครับนั่นก็คือการกินข้าวนะครับเวลากินข้าวนักโทษเหล่านี้นะครับก็จะไม่มานั่งขัดฉากหรือว่าท่องคำปฏิญาณนะครับนะนักโทษเหล่านี้นะครับส่วนมากจะตีมึนนะครับนะถึงเวลาปุ๊บก็คือเดินไปกินเลยเขาเคยนั่งตรงไหนเขาก็จะนั่งตรงนั้นนะครับส่วนมากจะแยกออกจากคนไทยนะครับนะนั่งกันอยู่คนสองคนนะครับนะเป็นเพื่อนกันเป็นบัดดี้กันก็คือนักโทษต่างชาติด้วยกันนะครับอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนะครับเรื่องของการได้อภัยโทษรวมถึงการสะสมวันลดโทษนะครับนักโทษต่างชาติจะได้เหมือนนักโทษไทยนะนี่ก็คือเรื่องสิทธิพิเศษนะครับเล็กๆน้อยๆที่นักโทษชาวต่างชาติมีนะครับถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับคนเหล่านี้เหมือนยอดลอยยอดเสริงเหมือนอากาศอยู่ในแดนนะครับเหมือนไม่มีตัวตนเขาไม่ค่อยไปไล่จี้ไล่แทงนะครับคนเหล่านี้นะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของนักโทษชาวต่างชาตินะครับซึ่งมีมากกว่านักโทษไทยอยู่บ้างนะครับในบางแง่บางมุมนะครับเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม